เอาละครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับเปิด Lucky Block เช่นเคยแล้ววันนี้นะครับเราก็เปิด Lucky Block ที่มีชื่อว่า Lucky Block Fabel แล้วก็ Lucky Block Food นั่นเองนะครับผม <laughs> ก็วันนี้เรามาเปิดลองเปิด2 Lucky Block ดูเนาะเพราะว่าไอ้ Lucky Block Food เนี่ยคือมันเปิดแล้วมันได้แต่แบบพวกของ rare ไงผมก็เลยแบบเอามาเปิดด้วยเลยนะครับส่วนไอ้ต้นไม้นี่ก็มันก็มีทั้งของธรรมดาแล้วก็มีพวกระเบิดอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยคือได้แต่ของ rare เท่านั้นเลยเข้าใจใช่ไหมฮะ <laughs> โอเคแล้ววันนี้นะครับเรามาสู้กับอะไรสู้กับโยงหัวหรือไง <laughs> สู้กับอะไร
อิโนสุเกะจากดาบพิฆาตอสูรอีกแล้ว
ไหนเล่าสิเรื่องเป็นยังไงบ้าง
กูก็เพิ่งเผยอยู่กูไม่รู้
เอารู้อะไรบ้างเดี๋ยวโอ้โหผิดหวังอ่ะ
ใครรู้คอมเมนต์นะผม
โอเคครับใช่แล้วครับวันนี้นะครับแล้วก็สู้กับอิโนสุเกะกันนั่นเองก่อนไปลืมถอดปีกเลยบอยก็ไม่บอกนั่นเนี่ยกูใส่ปีกอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยปีกเนี่ย
ใช่ มึงจะบินไปไหนกูยังคิดอยู่มึงใส่ทำไมวะ
โอเค บินไปฆ่าคนนะ <laughs> โอเคดรอปไปใส่ลงน้ำไปแล้วเอาแล้วไม่เก็บอีกมันไม่มีเอฟเฟกต์หรอกใส่ไปเถอะเดี๋ยวเราก็จะมาแลกกล่อง
ไปแล้ว
food กันนะครับมาวางเลยกล่อง food
มีปีกแต่บิน มีปีกแต่บินไม่ได้เหรอวะ
งงเหมือนกันโอเคมา1 2 3ปึ๊บไหนกล่อง food ได้อะไรอันนี้ได้เป็น heal boost นะครับก็คือมันจะได้พวกแบบเนี่ยน้ำดูดอะเนี่ยลองกินดู ปึ๊บเห็นป้ามันก็จะเป็น buff เห็นไหม ของบอยไม่รู้คืออะไรอะ
มึงกินแล้วมึง อะไรวะ
ฮะ
speed อ๋อ speed 3
อ๋อ speed โอเค
แล้วมึงกินไปไม่กลัวเสียดายไงวะ
เอาเดี๋ยวก็เปิดได้แหละมั้ง
มั่งด้วยกูกินด้วยอ่ะ
<laughs> ไหนวิ่งดิ
นี่แหละกูของจริงอิโนสุเกะตัวจริงไงล่ะ
โอ้โหวิ่งโคตรช้าเลยนี่มันยังช้าไปโหจบแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดตามปกติดีกว่ามาครับ1 2ฮะอะไรแป๊บอะไร
เอาเลย ดูเฮ้ยแล้วเกียวอยู่ไหนวะ
โอ้โห
เฮ้ย
ต้องบาวไว้เดี๋ยวอยู่หน้าเนี่ยข้างหน้าเดี๋ยวไม่เห็นจริงเหรอนี่ไงลักกี้บล็อกเนี่ยข้างล่างเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาไม่อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
โอ้โหสุดยอดไปเลยเปิดแม่งเลยเอาเปิดแล้วว่างปะอ่ะเปิดให้กล่องหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยไปอยู่แล้ว
รู้ปะ รู้ เอ้า เอ้า
โอเคมาของเราปึ๊บ
มึงทำของกูเสียเปล่า
อุ้ยอันนี้ได้อะไรมาอ่านไม่ออกอ่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้อะสีเขียวอ่ะ
ไม่ดรอปของ
เฮ้ยได้หมวกมาวู้ใส่ดิโอ้โห
เอาหัวหมูเปลี่ยนไป
ก่อแดงเฮ้ยก่อแดงเลยอ่ะ ก่อแดงแล้วก็มีหายใจใต้น้ำได้แล้วก็ในวิชเดี๋ยวค่อยใส่
เดี๋ยวนะกูจะแพ้มึงกูจะแพ้มึงแล้วเหรอ
เหมือนรีบอ่ะเราจะหลายกล่องมันเหลือหลายกล่อง
มึงมีเกาะแดงแล้วอ่ะกูมีปืนนะกูมีปืนนะกูมีปืนนะกูยิงนะ
อันนี้ กด ปืนที่ไหนเลยมันก่อมา อันนี้สีขาว
เอ้าไม่เห็นเหรอเล่น มึงไม่เคยเหรอเล่นเซิร์ฟแล้วเขาจะเอานี่เป็นปืนเนี่ยแหละ
เคย เฮ้ยบอยสีขาวทำให้บินได้เฮ้ย
ขอได้อะไรขอได้
ไม่ให้มีแค่2อันกินไปแล้วอันหนึ่งเฮ้ยได้หมวกมาอีกแล้ว
นี่ มึงจะรีบเปิดของอะไรแล้ววะ
เอาทำไมอ่ะได้หมวกมา2 อันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเสก
เอาแหละ ขอหน่อย
Ender Chest ก่อน
อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรวะมันเหมือนเคียวเลยอ่ะ
เคียวยาเหรอ
นี่คนนั้นเขาดอกเทอะไรนะกูตีเขาเลย
<laughs> อุ้ยแกะ
มันคืออะไรวะ
คืออะไรล่ะไหนล่ะถือสิไหนอ่ะ
เนี่ย
ก็คือเคียวไง
มันค้าอะไรก็ไม่ได้
มี damage ไหมล่ะ
ไม่มีมันได้กูได้มาตั้งหลายอัน
เอ้า ไม่รู้อะโอเคเสี่ยงโชค ฮะ เสี่ยงโชคแต่ไม่ drop อะไรโอ้โหจบแล้วเกลือมาก
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ก็ไม่ต้องได้ไง <laughs> จะได้มึงจะได้แพ้กู
อะไรวะ
โอ้โหระเบิดหรือไม้ได้ไม้น่ารักจริงๆ
อยากได้ของดีๆมั่งนะ ครับ
Ender Pearl โอ้ my god มาต่อไป
อยากได้ระเบิดมากกว่าอ้าวเนี่ยได้มาแล้ว
เฮ้ยนี่ได้เคียวมาแล้ว มันคืออะไรวะมันคือแร่เปล่าวะไม่รู้ช่างมัน <laughs> น่าจะไรประโยชน์
ช่างมันด้วย
ต่อไปหุ้ยได้เพชรมาโอเคเดี๋ยวผมจะบวก10กล่องนะครับเอ้ยบวก5กล่องก่อนโอเคมากล่อง100บวก5กล่อง มาจะได้อะไรกันปึ๊บหุ้ย lucky เฮ้ย luck คืออะไรอ่ะ
อะไรวะ
อ๋อนี่ไงเอฟเฟกต์มันเขียนบอกไว้อยู่นะครับกล่องบวกก็อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้ โอ้อ๋อนี่ปีนขึ้นได้
อ๋อมัน อ๋อบัก
อะไร bug
คือมันคราฟได้ของเว้ยแต่เราไม่เห็นของ
อ้าวเคียวนะ
เออ
ว่าแล้วมันคือแร่เพราะมันเขียนอยู่ว่าคือแร่ ไหน
นี่ไงนั่นแหละ
ปึ๊บเอ้าก็เห็นของปกตินี่ไม่เห็นของไหนวะนี่ไงใส่แล้ว
อ้าวทำไมกูไม่เห็นวะ
ไม่รู้โอ้โหจบแล้วบอยมันหลอกเราทุกคนดูดิเราค้าเห็นของแต่บอกไม่เห็น
เฮ้ย ทีดูดิกูเป็นยูนิคอร์น
อันนี้อะไรอ่ะไม่รู้เก็บไว้
กูมียูนิคอร์นด้วยเรามาทูตยูนิคอร์นเนี่ย
อะไร อันนี้ ให้ความแข็งแกร่งหรือเปล่าวะไม่แน่ใจมากล่องบวกกล่องสุดท้ายโอเคได้กล่องเขียวอ้าวแล้วประเด็นคือผมคราฟกล่องดำนี่มาแล้ว หุ้ยกล่องเขียวเดียวกล่องดำเยอะอุ้ยเก็บกล่องดำไปเลยกล่องกากๆ <laughs> ว่าไงจะอ้าว <laughs> ยูนิคอร์นไปเอามาจากไหนอะแร่ยูนิคอร์นเหรอ
ใช่กูครับ
โอ้ยโคตรสวยเลย อันนี้
กูชอบหน้ามันแหละ
น่ารักเอ้ยอันนี้ได้เฟกเกิดใหม่มาอุ้ย
ฮะ
กูได้ buff เกิดใหม่มา อุ้ยกูได้
รับทำไมแล้ววะ
buff เกิดใหม่มาอีกแล้ว
ขอได้ขอได้ขอได้
ไม่ให้นี่ไงโอ้โหตั้ง8 นาทีเยี่ยม อันนี้ก่อเดิมไม่เอา
ขอหน่อย
ไม่ให้โอเคกล่องแรกก็หมดแล้วนะ
น่า กูเหลือตั้ง13กล่อง
ว่ะไม่นะถ้าบอกมาได้ของดีกว่าเราล่ะมากล่องต่อไป
อุ้ย
โอเคผมต้องบวกกันนะบวก8กล่องไปเลยฮะ
นี่ นี่ นี่มันนี่น่ะ
อะไรถ้ากุดแล้วมันก็ระเบิดสิใช่วะ เอาแล้วไปจุดมันอีกโอ้โหน่ารักจริงๆเลย
เห็นระเบิดแล้วมันอยู่ห้ามใจไม่ได้
โอ้ยแมปพังเลยมาอันนี้กล่องบวกกล่องไม้นะเฮ้ยหมวกขาว gold helmet แต่ว่าหมวก gold เมื่อกี้โคตรกากอะ เฮ้ยนี่กล่องบวกอะเนี่ยอันนี้รองเท้าดำ ใส่แล้วกอดทองอุ้ยใส่แล้วกอดทองโอเค
เฮ้ย
ได้อยู่
ของกูกอดทองหมดเลยกอดแดงสองอันอ่ะ
โอเคอันนี้ลักกี้บอลมาเพิ่ม 4กล่อง
ช่วยด้วยจี้ผม
อย่าดึงเข้าไปนะไอ้ โอ้โหไม่ไอ้ตกใจ
ยัง เราไม่ใช่มุกเดิมหรอกเราเบื่อแล้ว
เฮ้ย ได้โทรมาว่ะบอยได้แร่โทรมา
นะ
ได้แร่โทรมา อุ้ย
โทรมาดิเดี๋ยวกูรับเองโทรมา
ไม่ใช่คนละโทร เฮ้ยมันจะดีเปล่าวะแร่โทร
เอ้าโทร
ไหนลอง craft ดูซิผมว่าแร่โทกานะเดี๋ยวผมขอลอง craft ไอ้นั่นดูก่อน ดาบมันอะลืม craft ดาบเลย
กู damage กู20อ่ะ
แย่แล้ว
กูค้าเราไม่ใช่หรอก
อะไรเฮ้ยโอ้โหกูกำลัง craft ของอยู่ดีนะยังไม่ใส่ของเข้าไปมาดาบโท
เฮ้ยกูได้ปืนว่ะ
damage 7โอเคอย่างน้อยก็ยังแรงกว่าดาบนี่วะ
ทีกูไม่ปืน
เฮ้ย ยิงได้หรือเปล่าเถอะ <laughs> ยิงไม่ได้
หยุด นี่คือการปล้นติดบัฟอะไรวะ
อ๋อติดมันเป็นรูปธนูหักอะไม่รู้คืออะไรอะ เอฟเฟกต์ลูกธนูหักเฮ้ยได้ปืนเหมือนกัน
หยุด
นี่เอาไปคืน
อุ้ยอะไรวะมึงดาผักของกูมึงดาผักกูธนูหักวะ
ของกูธนูหัก <laughs> อะไรเนี่ย
เออของมึงธนูหักของกูดาผัก
เฮ้ยอันนี้แร่นี่มาอีกแล้วผมว่าแร่ไอเนี่ยดีเนี่ยแร่ไอแร่เคียวอะ
อะไรวะ อะไรเรียกกูทำไม
นี่ ไงดาบ damage 22ดีจริงด้วยว่าแล้ว อันนี้ได้ปืนทองมาว่ะ โอเคเดี๋ยวลองไปยิงซิปืนทอง
อย่านะ
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
ก็กูอยู่นี่
ไหนไม่เห็นอ่ะ เอ้าฆ่าตัวตายอ้าว
เอ้า
อ้าว อ้าวไม่ตาย บอยเกมบัง
ไม่ออก จริงอ่ะ
บอยเกมบัง ล้อเล่น
โอ้โห เกือบซะแล้วนายเลยจะเละ
ไหนไม่เห็นตัว
เอ๊ะ
เอ้า
เอ้าฮะ
ไหนขอลองยิงปืนทองหน่อย อ๋อติด slowness โอเค เมื่อกี้เกม bug อะหยอกหยอกเพราะว่าก่อนเรามันทำให้เป็นอมตะยังไงล่ะ
กูก็ได้กูเดิน10 กล่อง
อ๋อเหรอ
จึ๊บ
อันนี้ได้หมูขอแร่ไอ้นั่นอีกได้ไหมเนี่ยเอ๊ะแต่ว่าของแร่หมดดีกว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่ได้
อันนี้คือแร่เหมือนกันนะครับมาเรามาดูดาบกันดีกว่าอันนี้ดาบ damage 10
แต่มึงจะเป็นชุบชีวิตได้แต่ว่าถ้ามึงตีกูไม่เข้ากูก็ชนะมึงดิ
อุ้ย ก่อนนี่ดีมากเลยอุ้ยกอดทองเยอะมากเลยโอเค
ใช่ใช่ใช่ก็ดีมากดีมาก
แต่เรายังไม่ได้เอาของแรมาสู้กันเลยนะที่เราเปิดจาก16กล่องอะ
เราไม่ต้องสู้เราก็รู้ผลเลย
ยังมึงอะแพ้กูแน่นอนบอกเลย <laughs> กล่องแรบอยหมดแล้วเหรอ
นะเหลือ10 กอง
จริงอะโอ้โหเอ้ยแวมไพร์เชื่อวะ
ถ้าของดีเขาต้องเก็บไว้ที่หลังปะวะ
อุ้ย อุ้ยไม่อยู่แล้วของดีก็ต้องเปิดก่อนดี
ไม่ต้องเก็บไว้ที่หลังเขาจะเก็บไว้ถ่ายคลิปให้คนดูมาดูถ่ายคลิปไง
โอเคก็ว่ากันแหละโอ้ยระเบิดมาอยู่แล้ว
แล้วมึงดูกู
<laughs> อันนี้เคยไปเติมทีคุยอีกแล้วได้กล่องโอ้โหเกลือ
ชุบ
ใกล้หมดแล้วนะโอ้โห26กล่องไม่เอ้ยอย่าเพิ่งปายา เหงาเปิดด้วย
ไม้กระดูกไหม
นี่ไงคือแร่มันคือแร่นี่มันคือกระดูกเหรอ
ไม้กระดูก เออไปข้ามมา
เหมือนมือเลยเออว่าแร่กระดูกจริงด้วยจะกระดูกแหละ อุ้ยเผลอวางโต๊ะคามจะเปิดโต๊ะคาม <laughs> เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยแร่ปีกเฮ้ย
ฮะ
แร่ปีก อุ้ย
อ๋อไอที่มึงชุดตอนแรกได้เลย
ใช่ โอ้โหดาบมัน damage 8เองดาบมันกากมากเลย ใส่ปีกก่อน
กากมันคนใช้ไงล่ะ
นี่ไงใส่ปีกแล้วแต่บินไม่ได้ ใส่ไว้ก่อนเล่นๆอันนี้เกาะอุ้ยเกาะดำแต่ผมว่าเกาะดำไม่ดีเท่าเกาะเขียวนี่ว่ะ
สีดำคืออะไรวะ สีดำคืออะไร
ไม่รู้อ่ะก็ต้องลองกินดูอ่ะ
เอ้า โอ้เกลือแน่นอนกูดอม
เวเปิลทอง โอ้โหผมบอกเลยศึกนี้สูสีนี่ตัวอะไรอ่ะบิ๊กฟูดเหรออุ้ย
ฮะ
อ๋อบิ๊กฟูดไอหมีอ่ะใช่วะมันคือหมีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หมีที่อยู่มีมันเป็นสัตว์อันนี้มั้ง
มึงแน่ใจนะมันใช่หมี
สัตว์ มันจะไม่ใช่หมีมันคือสัตว์
อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราสู้กับบิ๊กฟุตเลยเดี๋ยวรู้กัน
ไอ้นั่นน่ะ เราสู้แล้ว
<laughs> ยัง
สู้แล้วเสร็จคิดมากเราสู้แล้ว
อ่ะสู้ก็สู้แล้ววะอุ้ย rainbow ทำให้บินได้เหรอ
กระโดด ฮะไม่กระโดดสูงเฉย
เรน โอ้ยของสลับด้วยอ่ะบอยของไม่สลับเหรอ
ไม่
เอาแต่กูยิงตัวเองแล้วของสลับ <laughs> โอ้ยติด
อุ้ย มึงติดบัฟเปล่า
buff อ่อนแอ
อะไรวะเนี่ย
<laughs> บอยติด buff อ่อนแอเหรอเอาทำไมกูติด buff อ่อนแอเดี๋ยวก่อน
กูไม่ได้ติดหรอกแน่กูไม่ได้แข็งแรงกันแต่แล้ว
<laughs> บอยมึงทำอะไรกูอ่อนแอเนี่ย
กูติดไอ้นั่นไอ้ติดพิษ
โอ้ยอ่อนแอทุกคน
หมด ละ
อุตส่าห์เรียนของตั้งนานมา <laughs> แล้วมาของสลับเพราะยิงปืนใส่ตัวเองด้วยนะ
เอ้าแล้วของแล้วกล่องของอ๋อกูลืมไปกูเปิดกล่องอันนี้ไปแล้วนะ
อะไรของมึงเนี่ย
เหลือสี่กล่อง
แป๊บนึงเหลือ15กล่อง ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเคียวเอ็นชาร์จ โอ้ย damage 22อ่ะเอาก็เอาวะอย่างน้อยมันก็มีไฟเพิ่มขึ้นมา น่าช่วยได้นิดนึง
ไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า
<laughs> โอเคแปะกล่องสุดท้าย6 5 4
อ๋อไม่ได้อะไรเลยกูแพ้มึงแน่เลย
เอ้ยได้อะไรมาเอ้ยอันนี้เกาะ เกาะกากไม่เอาแล้วก็อะไรนะเมื่อกี้อันนึงกางเกงอันนี้ หุ้ยกางเกงนี้ก็ดี
ไฟไฟ ไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า
เยี่ยม โอเคครับตอนนี้พวกเราก็เปิด Lucky Block เสร็จมาแล้วผมเดี๋ยวเราก็แจกของแล้วสู้กับบอสอะไรนะ
อิโนสุเกะ
โอเคอิโนสเกะกันเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้เราก็แจกของเสร็จแล้วผมจะสู้กับบอสอิโนสเกะแล้วนะครับก่อนที่เราสู้กันนะคุณอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสองกันด้วยผมส่วนช่องและแชร์เหมือนเดิมเนาะ
มึงเห็นเปล่าอาหาร RGB
<laughs> โอเค RGB บ่อยเนาะไม่มีสีแดงเลยโอเคมาครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกินเอฟเฟกต์กันเลยดีกว่ามาผมบอกเลยเดี๋ยวผมจะเก็บไว้จัดเต็มกับไอ้บอยตอนท้ายมากินก่อนกินเลย
งั้น กูไม่กินสักอย่างกูเก็บ
<laughs> ไม่เป็นไรเรากินอันที่มี2อันนะ <laughs>
กูไม่กินเลยสักอัน
โอเคเรียบร้อยแล้วผมกินเสร็จแล้วพร้อมแล้วก็ไปสู้กันเลยไปเลยครับโอ้โหให้บอยเปิดก่อนเลยโอ้โห
เพราะ ยา ว้า มาดิ อุ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดน combo กูโดน combo กูโดน combo
ให้บอยเปิดก่อนเลยว่ะโอ้โห
กูโดน combo กูโดน combo กูโดน combo
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วโอ้โหโอ้โหผมตีบอสอย่างโหดเลยว่ะโอ้โอ้ย
เออเอามาดิ ไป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 
อะไรฮะอะไรฮะเดี๋ยวเหอะเฮ้ย
กูบูทมึงไง
โอ้โหนี่เหรออิโนสุเกะบอยทำไมโอ้โห วิ่งเร็วมากเฮ้ยบอยเห็นไหมเมื่อกี้วิ่งโคตรเร็วว่ะโอ้โอ้โอ้ อุ้ยอิโนสุเกะเราไม่ลงเลยเหรออุ้ย
จริงมันเร็วได้กว่านี้เลย <laughs> กูรู้
<laughs> มันเร็วได้แค่นี้แหละ อุ้ย
ชุบชุบ
เรียบร้อยโอ้โห
มึงเก่ามึงเก่ามึงเก่าอ่อนไหม
มา ต่อไปเป็นศึกของเราไม่ไหวแล้วตื่นเต้นแล้วจะได้เห็นคนแพ้แล้ว <laughs> ไม่เสมอหรอกรอลุ้นได้เลย
กูว่าเสมอ
<laughs> มาครับเดี๋ยวผมก็ขอกินบัฟก่อนนะเพราะว่าแบบพอดีแบบชานมไข่มุกมันเยอะนิดนึงว่ะ
เราจะสู้กันจริงเหรอวะ
<laughs> ใช่ โอ้ยขอโทษนะบอยโอ้ยยังมีอีกเหรอโอ้ยบอยโทษทีอ่ะยังมีอีกว่ะโอ้ยรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะพอดีมันเยอะนิดนึงว่ะ
จริงๆก็มีละเก็บไว้สู้กับมึงก่อนเผื่อบัฟหมด
<laughs> หมดยังกินหมดยังกินหมดยัง
มา
พอแล้วใช่ไหม
มาดิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกูยังไม่ได้พร้อมเลยโอเคถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับมา
มาดิมาดิมาดิ
ย้าย
มาดิมาดิ
อีไอ้ไม่ไหวแล้วนะจะเล่นกันแบบนี้ใช่ไหม
มาดิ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 มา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 
เอ้า เฮ้ยทำไมตีบอลไปเข้า
มาดิทับทีเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เขาบอกแล้วว่าเสมอ
เลื่อนรถไปเนี่ย
ไม่ลด
จริงอ่ะ
เออ
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ทำไมเสมออ่ะไม่อยากเสมออ่ะอุตส่าห์ได้ของดีขนาดนี้ทำไมเสมอมาเนี่ย <laughs> ตายตาย นี่ขนาดตีตัวลอยเนี่ยฮัลโหล
AFK ตีเป็นชั่วโมงเลย
โอ้โหโอเคเสมอก็เสมอก็ได้นะครับ
ก็บอกแล้วไม่มีทางชนะหรอกเสมอ
ไหนเราลองทับคิวมันดิ ก็ตายนี่หว่าในบอลลองทับคิวดิบอลลองทับคิวดิ
แต่แค่มึงตี ไม่ตาย
ใช่แล้วกูไม่ตายเพราะกูเป็นอมตะยังไงล่ะแค่ใส่กูใส่เสื้อสีเขียวกูก็เป็นอมตะแล้ว
กูก็พูดแล้วถ้ามึงฆ่ากูไม่ได้มันก็เสมอดิ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็สู้กับบอยเสนอไปนะครับส่วนบอสอิโนสุเกะเนี่ย
เสนอเสนอเสนอไปนะครับเสนอ
<laughs> เสมอพูดผิด
เสนอนะฮะ
ส่วนบอสอิโนสุเกะนะครับแล้วก็สู้ก็ชนะไปนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองกันผมมาเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บาย
บ๊ายบาย